สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของสะแล จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สะแลเป็นผักพื้นบ้านที่พบทั่วประเทศไทย ผลิดอกออกผลในช่วงฤดูหนาว ช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์นะคะ สะแลมีชื่อท้องถิ่นแตกต่างกันไป เช่น สาแล ข่อยย่าน ค้นชง หรือชงแดงนะคะ สะแลเป็นไม้เลื้อย พบในป่าเบญจพรรณและป่าละเมาะในภาคเหนือของประเทศไทย มีอยู่สองชนิดคือ สะแลสร้อยและสะแลป้อมนะคะ ทุกส่วนของต้นมีลักษณะเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่ลักษณะการออกลูก สะแลสร้อยจะออกลูกเป็นลูกเดี่ยว ส่วนสะแลป้อมจะออกลูกเป็นช่อ แต่ละช่อจะมีหลายลูก ลูกจะมีลักษณะเหมือนกัน ชาวบ้านจะเก็บลูกเหล่านี้ไปขาย เก็บปนกันทั้งสองชนิด ดอกของสะแลมีรสมัน นิยมนำมาทำแกงส้ม คนภาคเหนือนิยมนำเอามาแกงใส่เนื้อปลากรอบ นิยมนำยอดและใบอ่อนมาทำแกงส้มใส่ปลาแบบพื้นบ้านนะคะ ชาวบ้านที่นิยมกินดอกสะแลเชื่อกันว่า สะแลเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยระบบขับถ่ายดี ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายได้ สะแลมีคุณค่าต่อสุขภาพ สะแล หนึ่งร้อย กรัม จะให้พลังงานต่อร่างกาย เจ็ดสิบเก้า กิโลแคลอรี่ ประกอบไปด้วยเส้นใย แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง และวิตามินซีนะคะ สะแลเป็นผักพื้นบ้านที่ช่วยต้านมะเร็ง มีสารต้านอนุมูลอิสระ เบต้าแคโรทีน วิตามินซี และมีแคลเซียมสูง นอกจากนี้ยังมีกากใยอาหาร ซึ่งช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายได้ดี คนส่วนมากนิยมนำไปทำเป็นแกงส้มนะคะ และจากข้อมูลในหนังสือแอนตี้ออกซิแดนต์สารต้านมะเร็ง ในผักสมุนไพรไทย พบว่าในสะแลมีค่าดัชนีแอนตี้ออกซิแดนต์สูงมาก และยังมีเบต้าแคโรทีน แซนโทฟิน วิตามินซี วิตามินอี สารแทนนิน และสารประกอบฟีนอลิกนะคะ ดอกสะแลมีสรรพคุณยาทางพื้นบ้าน โดยมีการนำเปลือกและใบมาต้ม เพื่อแก้อาการบวมอันเกิดจากโรคไต หัวใจพิการ น้ำเหลืองเสีย นอกจากนี้ดอกสะแลยังให้แร่ธาตุและวิตามินอีกด้วย โดยเฉพาะมีแคลเซียมสูงมากนะคะ ดอกสะแลเป็นที่รู้จักและนิยมบริโภคกันในภาคเหนือ ซึ่งผักจะมีรสมัน ดอกและผลสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูเช่น แกงส้ม แกงป่า แกงแค แกงเลียง หรือจะนำมาลวกจิ้มกินกับน้ำพริกก็อร่อยทีเดียวค่ะ แต่ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จัดได้ว่าอร่อยก็คือ แกงส้มดอกสะแลนะคะ เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ก็อย่าลืมลองหาแกงส้มดอกสะแลมาทานนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของร่างกายของเราค่ะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมาเสนอประโยชน์ของผักหรือผลไม้ชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ